สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนาซาร่าทุกท่านนะครับแล้วก็สมาชิกในส่วนของออนไลน์อัจฉริยะของเรานะครับในส่วนของ Nazara Innovative Online Business Model SIBM หรือว่า ซิป นั่นเองนะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปในส่วนของโปรโมชั่นครับว่าวันนี้ในส่วนของออนไลน์อัจฉริยะของเราโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่และเทศกาลคริสต์มาสนั้น มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเร้าใจบ้างนะฮะเอามาดูกันเลยครับสำหรับโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเรื่องเดือนสุดท้ายของปีนี้นะฮะว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เพื่อให้สมาชิกทุกท่านสามารถทำงานได้อย่างทรงพลังและมีอะไรฮะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างทวีคูณเลยทีเดียวนะฮะโอเคนะฮะเริ่มต้นครับง่ายๆครับทุกคนเข้ามา ถ้าใครก็ตามที่เป็นสมาชิกใหม่นะสมัคร ห้าร้อย บาทเท่ากันทุกคนถูกไหมครับแต่ถ้ากรณีเป็นสมาชิกที่มีรหัสของนาซาร่าอยู่แล้วเนี่ยสมัครฟรีนะฮะเริ่มต้นเลยทุกคนนะครับ สมัคร ห้าร้อย บาทนะฮะง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นเงิน ห้าร้อย บาทตอนนี้ไม่นึกอะไรไม่ออกว่าจะทำอะไรดีธุรกิจอะไรดีโดยเฉพาะออนไลน์ให้นึกถึงในส่วนของ Nazara Innovative Online Business Model หรือ SIBM นะฮะออนไลน์อัจฉริยะ ห้าร้อย แลกล้านนั่นเองนะครับเริ่มต้นครับโปรโมชั่นของเรานะฮะเราสมัครเข้ามาและก็ทุกคนสมัคร ห้าร้อย บาทเท่าเทียมกันถูกไหมครับเราจะได้สิทธิประโยชน์ทั้งหมด เจ็ด เด้งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าของเว็บไซต์ ในชื่อของเราเองเป็นเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับมูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทฟรีนะฮะแล้วก็สินค้าส่งฟรีถึงบ้านเลย ห้าร้อยแปดสิบ บาท สอง รายการนะครับเป็นสมาชิกของเครือข่ายแฟรนไชส์สุขภาพขนาดใหญ่รายได้ เจ็ด ช่องทาง และก็ผลประโยชน์ทั้งหมด เจ็ด เด้งนั่นเองนะฮะสุดเริ่มต้นของการสมัคร ห้าร้อย บาทเข้ามา หลังจากนั้นครับภายใน สามสิบ วันนี้ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวานี้ เราแนะนำคนเปิดร้านค้าเหมือนเราคนละ ห้าร้อย บาท ถ้าแนะนำได้ทั้งหมด ห้าสิบ ร้านค้านะครับ รับทันทีเลยอัดฉีดทั้งหมดอีก สามพัน บาทครับ ปกติ ห้าสิบ ร้านค้า เรารับร้านค้าละ หนึ่งร้อย บาทถูกไหมฮะ รวม ห้าพัน บาท บวกฟรี สามพัน บาทกลายเป็น แปดพัน บาทฮะ โอเคไหมฮะ นี่คือในส่วนของแนะนำเดือนนี้ ห้าสิบ ร้านค้านะครับ แต่กรณีเราทำงานได้หนักขึ้นนะฮะ หรือว่าทำงานได้แบบมีความสุขมากขึ้น และขยายเครือข่ายได้มากขึ้น แนะนำได้เยอะขึ้นนะฮะนะฮะเริ่มต้นครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราแนะนำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ร้านค้านะฮะ รับไปเลยครับ อัดฉีดอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ ปกติ หนึ่งร้อย ร้านค้าคูณ หนึ่งร้อย บาทต่อร้านเป็น หนึ่งหมื่น อยู่แล้วใช่ไหมฮะ บวกฟรีทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทครับกลายเป็น สองหมื่น บาทฮะต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียวนะเงินเที่ยวปีใหม่ครับ รับไปเลยนะในส่วนของคลิปสั้นๆครับ โปรโมชั่นของเราแนะนำครบ ห้าสิบ ร้านค้าในเดือนนี้รับไปเลยอีก สามพัน บาทกลายเป็น แปดพัน บาท แนะนำได้ร้อยร้านค้ารับอีก หนึ่งหมื่น บาทครับกลายเป็น สองหมื่น บาทฮะนี่คือในส่วนของโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ของเรานะต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สองพันสิบเก้า นั่นเองนะฮะขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับร่ำรวยด้วยกันนะกับคอนเซปต์ธุรกิจออนไลน์นะฮะห้าร้อยแลกล้านไปด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ